นี่เราอยู่กันที่ป้อมเพชรครับ บริเวณ บางกระจะครับ อันนั้นก็เป็นวัดบางกระจะ แม่น้ำนั่นลงไปก็จะเป็น ไหลลงไปกรุงเทพครับ ตอนนี้เราอยู่ทิศใต้ ป้อมเพชรเนี่ย เอ่อ เขาสันนิษฐานว่า สร้างในสมัย พระธรรมราชา พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม แล้วก็เป็นป้อมที่ใหญ่ที่สุดในจำนวน สิบหก ป้อม สูงราว หกเมตรห้าสิบเซนติเมตร ก็มีป้ายบอกไว้ ป้อมเพชรนี่ผ่านศึกเยอะครับ ทั้งศึกบุเรงนอง แล้วก็ มังละ อลองพญาอะไรเงี้ยก็ ก็เจอหมดแล้ว แต่ผมคิดว่าป้อมเพชรนี่น่าจะ สร้างสมัยพระรามาธิบดีที่สองมากกว่า เขาบอกว่า ตัวป้อมจะเป็นแบบ เป็นรูปวงกลมครับ เป็นแบบ เป็นแบบเหมือนของโปรตุเกสนะครับ เพราะว่าสมัยพระรามาธิบดีที่สองเนี่ย ก็พวกโปรตุเกสก็จะเข้ามาแล้ว โปรตุเกสรู้สึกว่าจะจะยึดได้มะละกาแล้วด้วย แล้วก็รู้สึกว่าจะมีสัญญากับพระรามาธิบดีที่หนึ่งเอ้ยพระพระรามาธิบดีที่สองด้วยครับ เรื่องการขาย ปืนใหญ่กระสุนดินดำแล้วก็มีการสร้างป้อมอะไรเงี้ยครับ ป้อมนี้คงถูกพัฒนามาเรื่อยๆ ไม่เห็นชัดก็จะเป็นสมัยของมหาจักรพระมหาจักรพรรดิหลังจากเสร็จศึกตะบองชเวตี้แล้วแล้วก็สั่งให้รื้อ เมือง สุพรรณแล้วก็นครนายก แล้วก็ ลพบุรีมาเสริม มาเสริมป้อมกำแพง นี่ครับก็เป็นลักษณะของรูป วงกลม ตรงนี้ครับ ตรงนั้นเขาเรียกว่า ตรงสำเภาล่มอะ เพราะว่าสำเภาชอบมาล่มอย่างนี้ ตรงไปก็จะ ไป ปทุมสามโคก นนทบุรี แล้วก็ไปกรุงเทพ อืม อันนี้ก็จะเป็นช่อง ปืนใหญ่รางเกวียน เขาบอกว่า ช่วงแรกเป็นของโปรตุเกสครับ แล้วมาสร้างเป็นเหลี่ยมมุม เป็นแบบ เอ่อ เหมือนพวกของ ฝรั่งเศสอะไรเงี้ยครับ มาสร้างต่อ อาจจะมาสร้างต่อในสมัย สมเด็จพระนารายณ์ก็ได้ อืม จะเป็น ปืนใหญ่รางเกวียน รู้สึกว่าจะมีแปดกระบอก แต่ทุกวันนี้ไม่น่าจะ เหลือช่องไม่น่าจะถึงแล้ว อ๋อ ทุกวันนี้เหลือช่อง ปืนใหญ่ สามช่อง เนี่ยครับ เป็นช่อง ปืนใหญ่รางเกวียน อันนี้ก็เป็นช่องแบบ พอ แบบข้าศึกจะบุกเข้ามาแล้ว แล้วก็ ชักปืนใหญ่รางเกวียนเก็บ แล้วก็เอาไม้แล้วเนี่ย ลงมาปิดทางเข้า ตรงนี้ก็จะหันหน้าไป ทางแม่น้ำ ถัดขึ้นไปก็จะเป็น อีกป้อมหนึ่งครับ ป้อม ในแผนที่เขียนว่าป้อมอกไก่ก็คือ ก็คือป้อมที่ตรงข้ามกับ อ่า ป้อมจำปาพลตรงทิศเหนือ มันจะมีคลองในไก่ทะลุออกมา กับ มาเจอกับแม่น้ำเจ้าพระยาอีกที ป้อมเพชรนี่ในหนังสุริโยไทยก็จะมีเอ่ยถึงตอนที่ ออกญาจักรี ไล่ให้พวกทหารนะครับไปรวมกันที่ป้อมเพชรแล้วก่อนที่ จะให้สัญญาณ กองทัพบุเรงนองบุกเข้ามา แล้วรู้สึกว่า พอบุเรงนอง ยึดกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองได้แล้วก็จะสั่งให้รื้อป้อมด้วยครับ แล้วป้อมก็คงมา มาทำอีกทีในสมัยพระธรรมราชา เพราะมันมีพวกละแวกครับ มาปล้นเมือง ทางแถบแถบนู้น ก็เลยได้โอกาสสร้างป้อมขึ้นมาว่าจะกันละแวก อืม อันนี้เขาใช้ เทคโนโลยีสมัยใหม่ ช่วยค้ำยันต่อไว้ด้วยมั้ง ครับ ก็จะเห็น แม่น้ำชัดเลย อันนั้นเป็นวัด พระนางเชิง ตรงแถบนี้ไม่เหลือแล้ว ขึ้นไปก็จะเป็นป้อมอีกครับ เป็นป้อมหอรัตนชัยตรงวัดจีนครับ ทั้งแถบนี้ไม่เหลือเลย ข้างบนก็จะขึ้นไปได้อีกครับ ก็จะมีปืนอีก รู้สึกจะมีสิบสองกระบอกมั้ง ใน ในที่อ่านนะครับ น่าเสียดายตรงนี้ถล่มหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นช่องเหมือนกับตรงนู้นนะครับ เป็นปืนใหญ่รางเกวียน อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกช่องนึงด้วย กว้างนะครับนี่